สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร์ สันประทรัพย์นะครับผมผมวันนี้ก็จะมา พูดเกี่ยวกับการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนแบบกราฟนะครับผมอ่าจะมีแบบนี้เลยครับ ครับผมจากกราฟจะพบว่าจุดคุ้มทุนคือจุดที่เส้นรายได้รวมตัดกับเส้นต้นทุนรวมนั่นเองครับผมซึ่งมียอดขาย หกหมื่น บาท หรือปริมาณ สองพัน หน่วยนั่นเองครับโดยที่เส้นรายได้นะครับรวมกันแล้วจะมีความชันเท่ากับราคาขายของสินค้าแต่ละหน่วยนะครับคือ สามสิบ บาทนั่นเอง การขายสินค้าเพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วยจำนวนเงินเพิ่มขึ้น สามสิบ บาทนะครับ เส้นต้นทุนผันแปรก็จะมีความชันเท่ากับต้นทุนผันแปรต่อหน่วยคือ สิบแปด บาทครับผม ซึ่งจุดที่เส้นรายได้รวมตัดกับเส้นต้นทุนรวมก็คือจุดคุ้มทุนนั่นเองครับคือจุดที่ปริมาณขายมีรายได้รวมเท่ากับต้นทุนรวมพอดี ส่วนของพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าจุดคุ้มทุนนะครับก็คือส่วนที่เกิดกำไรนั่นเองครับซึ่งมีกำไรทั้งหมด สิบสอง บาทต่อหน่วยนะครับผมเราก็จะเอา สามสิบ บาทนะครับลบกับ สิบแปด บาทที่เราได้ข้างบนมาก็จะเป็นกำไรทั้งหมด สิบสอง บาทครับผมและส่วนของพื้นที่ที่อยู่ต่ำกว่าจุดคุ้มทุนนะครับก็คือส่วนที่ขาดทุนนั่นเองครับครับสำหรับการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะครับเป็นการวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับต้นทุนสินค้าจำนวนสินค้าที่ขายนะครับและกำไรจากการขายสินค้าเพื่อดูว่ากิจการนะครับจะต้องผลิตและขายสินค้าเป็นจำนวนเท่าใดจึงจะคุ้มทุนพอดีครับผมซึ่งจำนวนหน่วยของสินค้าที่ขายหรือปริมาณยอดขายนะครับจะทำให้ยอดขายหรือรายได้ของกิจการเท่ากับต้นทุนที่เกิดขึ้นทั้งหมดพอดีนะครับเรียกว่าจุดคุ้มทุนนั่นเองครับ ซึ่งช่วยให้ผู้บริหารสามารถตัดสินใจได้เนื่องจากเมื่อสามารถจำหน่ายได้สูงกว่านี้ไปกำไรก็จะเกิดขึ้นนั่นเองครับและถ้าขายยังไม่ถึงจุดนี้ก็จะเกิดการขาดทุนนะครับผมผู้บริหารนะครับอาจจะใช้จุดคุ้มทุนเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจอ่าเกี่ยวกับการกำหนดราคาขายครับผมราคาขายปริมาณขายและกำไรได้นะครับซึ่งถ้าหากตั้งราคาขายให้สูงขึ้นจุดคุ้มทุนเราก็จะเกิดขึ้นเร็วนั่นเองครับผมหรือถ้าต้องการกำไรจำนวนหนึ่งควรจะผลิตขายสินค้าเป็นจำนวนเท่าไหร่ ในการคำนวณหาจุดคุ้มทุนนะครับนั้นจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องได้แก่ราคาขายครับผมต้นทุนผันแปรต้นทุนคงที่ครับจำนวนสินค้าที่ขายและสัดส่วนของการขายสินค้าทั้งนี้นะครับสามารถวิเคราะห์ได้หลายลักษณะเลยครับผมครับ มาถึงจุดสุดท้ายนะครับผมการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนด้วยแผนภูมิหรือกราฟเป็นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนนะครับปริมาณและกำไรโดยแสดงออกมาในลักษณะของแผนภูมิหรือกราฟนั่นเองครับที่แสดงให้เห็นถึงรายได้หรือยอดขายต้นทุนรวมและกำไรที่เกิดขึ้นณระดับปริมาณขายครับโดยการกำหนดให้แกนตั้งนะครับแสดงระดับของจำนวนเงินและแกนนอนนะครับผมจะแสดงระดับของปริมาณขายนั่นเองครับ ในแผนภูมิหรือกราฟนะครับ จะประกอบด้วยเส้นรายได้รวมนะครับ ก็คือยอดขายนั่นเองครับ และเส้นต้นทุนรวม โดยที่เส้นต้นทุนรวมนี้จะได้จากเส้นต้นทุนผันแปรรวมกับเส้นต้นทุนคงที่นั่นเองครับ ซึ่งการใช้แผนภูมิหรือกราฟแสดงความสัมพันธ์ของต้นทุนปริมาณ และกำไรนี้เป็นวิธีแบบหยาบๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณครับ